สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ข่าวลือเป็นจริงเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศวิวาห์ฟ้าผ่าสาวนอกวงการ ก่อนหน้านี้มีข้อมูลวงในหลุดออกมาว่าวงการบันเทิงกำลังจะมีข่าวดีเป็นพระเอกระดับตัวท็อปของวงการกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาววันที่ 17 กรกฎาคม 2022 นี้ล่าสุดทำเอาช็อกวงการไม่น้อยเมื่อพระเอกซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมยอมรับว่ากำลังจะแต่งงานกับสาวนอกวงการวิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้จริงโดยเจ้าตัวเผยว่าเรื่องแต่งงานด้วยวัยพร้อมแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ปิดนะวางแผนมานานแล้วถ้าเวลาเหมาะสมผมคุยกับว่าที่เจ้าสาวแล้วว่าเราต้องมีครอบครัวด้วยวัยจังหวะที่มันใช่ดูคิวเรารับหนังไว้เราคิดว่าจะแต่งงานขอเป็นช่วงที่ทุกอย่างเสร็จแล้วถ้าแต่งงานขอเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมน่าจะช่วงเดือนนี้ 17 กรกฎาคมจัดที่กทมตื่นเต้นมากปลื้มปริ่มมันรู้สึกว่ามันใช่แล้วมันถึงเวลามีครอบครัวจริงจังคนที่อยู่ข้างๆเราเขาใช่สำหรับเราวางแผนไว้นานเลิกพอมากลางๆดูเดือนนี้คนแต่งเยอะมากและเป็นวันที่ดีเลยเอาละทำทุกอย่างให้พร้อมที่สุดทำนู่นทำนี่เองจะพยายามลง detail เองหมดรักครั้งนี้มันดีที่สุดแล้วด้วยวัยสิ่งที่เราคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันได้ความน่ารักโดนใจทุกอย่างพอเราคุยกันเข้าใจมีอะไรคุยกันได้ทุกเรื่องในวัยที่เรานิ่งขึ้นทำให้รู้สึกว่าเขาน่ารักทุกอย่างเขาเป็นคนที่ perfect คนหนึ่งรู้จักกันมานานและอายุห่างกันไม่เยอะแต่เขาดูเด็กอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ